สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันพระใหญ่เนาะจ้าเนาะแรมสิบสี่ค่ำเดือนสามจ้า แรมสิบสี่ค่ำเดือนสามมื้ออื่นก็ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสี่แล้วจ้าวันพรุ่งนี้ เบิดเดือนสามเด้อจ้าบาดนี้ จ้ากำลังจะเดินทางออกจากบ้านจ้า ไปทำบุญตักบาตรวัดกับบ้านก็ไกลกันเด้อจ้า ไกลกันประมาณสามกิโล วัดกับบ้าน นี่คือบ้านด่านมวนจ้าบ้านด่านมวนตำบลพังเคนอำเภอนาตาลจังหวัดอุบล วัดไกลบ้านจ้าต้องเดินทางออกไป ไปแต่เช้าเอาจ้า ไปแต่เช้า กำลังออก วิดบ้านจ้า จะออกทางคอนกรีตแล้ว ตรงไปนี่ก็จะลงไปวัดจ้าวัดนี่ จะลงไปวัด ทยอยกันลงไปจ้าไปไผไปมันจังจะละจ้านี่ ผู้เพิ่นไปก่อนแต่เช้าแล้วก็มี แต่นี่ยากหลานก็ ไปซ่าแน่จ้า ซ่าแน่ไปที่หลังเพิ่น แต่กะท่านคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ นี่วันพระใหญ่ จังซี่ละจ้าคนบ้านเฮา บ่ได้ขี่รถ ย่างไปเอา ไปแต่เช้าเอา ไปคุยกันไปนำทาง แล้วจะลงไปฮอดกะไกลเติบอยู่สามกิโลไกลเติบเนาะจ้ะเนาะวัดกับบ้าน เพราะว่าวัดบ่บ่ได้อยู่ในบ้านนะจ้ะ เพื่อจะย่างไปฮอด ตะเว็นก็กำลังขึ้น เราก็วันนี้วันพระเราก็ร่วมกันไปทำบุญตักบาตร ทำบุญร่วมกันจ้ะ นี่ทางลงไป เมื่อก่อนเป็นทางลูกรังจ้ะเมื่อก่อนเป็นทางลูกรังเพราะแต่เป็นคอนกรีตประมาณสองสามปีนี่ล่ะจ้ะทางมันลำบากหลาย ก็เลยขอเพิ่นให้เพิ่นมาเทให้ เมื่อก่อนน่ะโอ้ยลำบากจ้ะยามฝนไปยากมายาก นี่เพิ่นเทคอนกรีตให้นี่ก็ ให้จักหน่อย นี่หัวแต่ได้ครึ่งทางพี่น้องหัวแต่ไปได้ครึ่งทาง เดี๋ยวจะไปหอดเดี๋ยวจะพาไปส้มวัดดันมวนเนาะจ้ะเนาะ พาไปส้มวัดดันมวน ว่าระหว่างบ้านกับวัดไกลกันส่ำใด วิถีชีวิตคนบ้านนอกก็จังซี่แหละจ้ะ กำลังถึงทางโค้งใกล้จะลงแล้วใกล้จะถึงแล้วจ้ะยังอีก แป๊บหนึ่งก็ถึงจ้ะ อีกแป๊บหนึ่ง เราต้องลุกแต่เช้าเอาเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าใกล้จะถึงแล้วจ้า เห็นรั้วเห็นรั้ววัดแล้วใกล้จะถึงแล้ววัดด่านม่วน วัดเพิ่นก็จะมีพระบ่หลายรูปดอกจ้าประมาณห้า ห้ารูปจ้า เพราะว่าช่วงหน้าแล้งนี่เพิ่น ไปปฏิบัติธรรมหลายเนาะจ้ะเนาะ จ้าผู้เพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์ก็มี ผู้เพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์ ผู้เฮาขับมอเตอร์ไซค์บ่เป็นก็ย่างเอาจั่งซี้แหละจ้ะ ย่างไป ลงไปหลายอยู่จ้ะแต่ว่าเพิ่นย่างลงไปก่อนแต่เช้าเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็บ่ทันเพิ่น ปล่อยย่างลงไป จะฮอดแล้วจ้าจะฮอดแล้วเดี๋ยวจะเข้าพาเข้าไปชมบริเวณวัดเนาะ ว่ากว้างบ่ ก็เป็นวัดบ่ใหญ่ปานใดจ้ะเพราะว่าเพิ่นกำลังขยับขยายกำลังซื้อที่อีก กำลังจะซื้อที่อีกให้กว้างขึ้นกว่าเก่าเนาะจ้ะ จะเป็นที่เพิ่นจะทำเป็นที่ปฏิบัติธรรมต่อไป แต่ว่าในโครงการของเพิ่นนะจ้ะ แต่ตอนนี้ ก็บ่ทันได้อันนั้นดอกเพราะว่ากำลังจะซื้อดินกำลังหาทุนจ้ะทำผ้าป่ากำลังทำผ้าป่าหาทุนซื้อดินเพิ่มจ้ะนี่เขามาฮอดบริเวณวัดแล้วจ้ะ นี่นี่ก็เทคอนกรีตบางปีที่แล้วนี่จ้ะเพราะว่า ได้เงินผ้าป่ามาเพิ่นก็มาเทเนาะจ้ะเนาะ มาเทเพราะว่ามันลำบากยามฝน เพราะว่ายามฝนส่วนมากจะมีแต่ผู้เฒ่าลงวัดทางมันก็ลงมายาก คนหนุ่มก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน นี่จ้ะ ขึ้นมาแล้วจ้ะนี่ ผู้เพิ่นขี่รถก็ขี่รถฮอดบริเวณวัดแล้วจ้า นี่คือ วัดบ้านด่านม่วนจ้าถึงแล้ว ก็จะมีอยู่ แต่สี่ห้าปีก่อนจะเป็นป่าเด้อจ้ะป่ารก แต่นี่ก็เปลี่ยนไปแน่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าพัฒนาไปแน่นี่จ้ะ อีกสามปีก็จะเปลี่ยนแปลงไปอีกจ้ะ ฮอดแล้วก็เข้าไปในโรงธรรมจ้ะศาลาโรงธรรมนี่คือศาลาโรงธรรมจ้ะ ไปทางนี้ก็เป็นโรงครัวจ้ะทางนี้ ก็คือโรงครัวเอาอาหาร ไป จัดอาหารแต่งเพื่อให้พระ ภิกษุสงฆ์จ้ะ จ้ะกำลังเอาอาหารเข้ามาจัดใส่ผ้าขาวเนาะจ้ะเนาะ จัดอาหารใส่ผ้าขาว ซอยกันจ้ะซอยกัน ร่วมด้วยช่วยกัน เช้านี้วันพระจ้ะ จ้ะ มีหยัง ก็เอามาร่วมกัน มีแจ่วมีปลาแดกก็มาร่วมกันจ้ะเออมาแล้วจ้ะ บาตรนี้ก็ทำบุญตักบาตรจ้ะร่วมตักบาตรด้วยกันจ้ะ นี้